ครับสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง ที่อยู่ทางบ้าน มื้อนี้ก็มาพ้อช่องบ้านน้อยดอนคองคือเก่าพี่น้อง มาเก็บภาพ การหยอดข้าวสมัยใหม่ให้พี่ให้น้องเบิ่ง ส่วนมากเขาเจ้าสิหว่าน แต่ว่าเจ้าของบ้านน้อยดอนคองบ่หว่าน ใช้วิธีหยอดเอา ไฮเทค
ไปเด้อพี่น้องขับรถดำนารุ่นใหม่น้ำกัน
เออ เนี่ย ใส่รถหยอดอย่างไฮเทคเลยจักสิได้ผลบ่ได้ผล
อืม รถหยอดให้เทค
ก็พ้องติดตามเด้อพี่น้องเด้อ ซอยเป็นกำลังใจให้แหน่ อยู่แถวๆนั่นแหละบ้านน้อยดอนคองคักๆนี่แหละ
อีกสองเดือนมาเบิ่งผลงานครับ
อืม แต่ว่ามื้อนี้บรรยากาศก็ขมุกขมัวเมื่อวานนี่มีตั้งแต่ลมพี่น้องเอ้ยจักว่าแนวใดได้ ว่าแต่สิตกมาท่วมก็บ่ ได้ ส่ำน้ำลายไก่นี่ล่ะ เป็นตาหน่ายให้
บรรยากาศเป็นตาเมาอ่า
อืม มื้อนี้ก็ครึ้มครึ้ม ว่าไงก็ป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กมาหน่อยหนึ่ง มื้อนี้เลยมีโอกาสพาพี่น้องมาเบิ่ง ทำเกษตรแผนใหม่ บ่อยากหว่านบอกง่ายๆ
รถดำนา
อืมมีแต่เขาหว่านแตกตึมตึมอยู่
ดาว
ก็เลยบ่อยากเฮ็ดคือเขา
ดาวมาสองล้านรถดำนา
สรุปแล้วคือ มาหาผีบ้า มาหาผีบ้าให้เขาว่าเขาหว่านมันก็บ่หว่านนำเขา <laughs> มีแต่พวกมาหาผีบ้า
บ่รู้ก็ไว้นั่นล่ะ
เฮ็ดยากพี่น้องเอ้ยทรมาน ซอยๆกันไป <laughs> วิธีหยอดข้าวสมัยใหม่เบิ่งสิได้ผลดีบ่พี่น้อง ดีอยู่มีผู้ซอยอยู่ ก็เฮ็ดผู้เดียวก็โอ้แย่คือกัน
ไปไป
ตามลุ้นให้เด้อพี่น้องเด้อว่าสิได้ผลบ่ สิอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆว่าฝนตกมาสิเป็นจั่งใด ธรรมชาติบ้านเฮาเป็นจั่งซี้ล่ะพี่น้อง แล้งเป็นตาหน่าย แล้งแล้วแล้งอีก
รับสมัครพนักงาน
อันนี้ก็บ่อยากหว่าน
ร้อยตำแหน่งนะครับขับรถดำนา
ยกอ้อมมาทั้งพุ่นอีก <laughs> ค่าต้นไม้ใหญ่พี่น้องเอ้ย ไปบ่ได้
ขับรถดำนาซอยกันเด้อพี่น้องเอ้ย ร้อยอัตรา ของเหรียญอันใหม่ของเหรียญใหม่
เจ้าบ้านเจ้าเมืองเขาก็ว่านเบิดนะแต่บ่อยากว่าน มันคุ้มหญ้ายากนี่ว่าจะคุ้มหญ้าเองสิบ่ใส่ สิบ่ใส่ยา สิบ่หายามาฉีดว่ามันสิได้ผลบ่ ตามรุ่นเบิ่ง ว่ามันสิคือบ่ บ่เคยเฮ็ดนาดอกโดนแล้วสามสิบกว่าปีพี่น้องเอ้ย
รถติดแล้วครับ
ตอนจะโดดออกมาจากกำแพงวัด จักสิเป็นจั่งใด ชีวิต <laughs> ไป
พี่น้องอยากเข้าซอยกัน รับสมัครพนักงาน ร้อยอัตรา ของเหรียญใหม่นะครับเด้อสมัครเอา จะเอามาสองล้าน
มันบางทีมันเรียบๆกว่านี้สิหยอดง่ายอยู่พี่น้อง บ่ได้ปั่น ไถแล้วให้เขาปั่นให้เขาบ่ปั่นเขาคาดซื่อๆมันก็เลยเป็นจั่งซี้ แต่มันปั่นมันสิบ่เป็นจั่งซี้ดอกสิง่ายกว่านี้อยู่ เดี๋ยวปีหน้าแก้มือใหม่ ปีหน้ามันเฮ็ดง่ายกว่านี้อยู่ ให้เขาเจ้าปั่นให้เรียบๆอีกจักหน่อย ที่รู้สึกว่าขลุกขลักอยู่ เป็นขี้ตะโลกมันก็เลยยาก ปีนี้เริ่มปีแรกก็เลยขลุกขลักจักหน่อย อันนี้ลองผิดบ่แม่นลองถูก ปีหน้าจั่งสิลองถูก
หนูร้องยาตัวนี้
<laughs> มีแต่มาหาเฮ็ดนาพี่น้องเอ้ย นั่นก็มาหากัน ผู้ไทยก็มาหากันร่วมกันแล้วโอ้ยเป็นหยังบุบัด บ่เคยเฮ็ดนาผ่านมาสามสิบกว่าปีแล้วกำลังมาเฮ็ดอีกเทื่อหนึ่ง
สาวแก่แม่
แต่กี้มันเฮ็ดนาดำ
สาวแก่แม่หมายก็มาซอยเด้อ
บัดนี้เฮ็ดนาหว่านบ่กล้าเฮ็ด เฮ็ดนำเขาบ่เป็นก็เลยมาใช้วิธีนี้
คือสาวแก่แม่ห่างว่างงานกันมาเด้อครับขับรถน้ำกัน ขับรถดำหน้าน้ำกันเด้อ
บ่ฮ้อนดอกพี่น้องฮ้อนมื้อนี้บ่ลม ใบไม้นิ่งลางมื้อก็ลมลม มื้อนี้ครึ้มอยู่แต่บ่ลม
ค่าจ้างมื้อละเมาเท่าละ พี่น้องเอ้ย
ที่จริงมันก็บ่ได้ยากได้เย็นบ่ได้ดอกพี่น้อง มันยากก็สิตลกโปกเปกนี่ล่ะ แค่มันได้ปั้นดีๆเนี่ยโอ้เฮ็ดง่ายโพด บ่ได้จำแบบอย่างไปเฮ็ดกับลองๆเด้อพี่น้องเด้อ บ่เสียหลายดอก ยามมาดูแลหญ้ามันสิดูแลง่ายดี ใส่ฝุ่นก็ใส่ง่าย ใส่ตามร่องไปเลยล่ะ ก็รอเบิ่งว่ามันสิเกิดมันสิขึ้นดีปานใด
รถคันนี้รับเหมาทั่วราชอาณาจักร
อืม ส่วนมากมันสิยากหม้องแบบนี้แหละ มีแต่ห้อยก้อนห้อยห้อยรถไถมันก็เลยยาก เดี๋ยวปีหน้าเอาใหม่เฮ็ดง่ายๆกว่านี้
เอาพี่น้องมา
ตามเชียร์ต่อไปพี่น้องเอ้ย ว่าสิแล้วหรือบ่แล้วมื้อนี้คือสิบ่แล้วดอก
ครับขอบคุณกันพี่น้อง
ก็เหลืออยู่ประมาณนี้แหละ
รับสมัครสาวแก่แม่ห้างเด้อ
อืม
มือละเมาซะละ เบียร์มือละลัง
ก็ใครแน่อยู่ได้ผู้มาซอยอยู่ได้มาหามาซอย <coughs> มาหาก็บ่เคยเฮ็ดนากันมันแต่ออกมาจากวัดคือกันหลายปีอยู่ <laughs> ออกมาหลายปีแล้วล่ะ สามสี่ห้าปีแล้วมั้งอันนี้กำลังออกมาหมาดๆ เจ้าของช่องบ้านน้อยดอนคอง โดดออกมาจากกำแพงวัดบ่เคยเฮ็ดแบบนี้ ตั้งแต่กี้ก็มีแต่นาดำพี่น้องเอ้ย
ศึกษางานก่อนเนาะอาจารย์
อืม พอมาเสมอนี้เขาเจ้าพาหว่านข้าวก็เลยเฮ็ดนำบ่เป็นมันง่ายโพด ง่ายหลายเราก็บ่อยากเฮ็ดละ ผู้นั้นก็กำพึกเอากำพึกเอานะโอ้ย เจ้าหนึ่งมาโอดควรอยู่เมื่อกี้นี่ว่าเขาบ่เกิดเป็นจังไดบัดนี้
เบิ่งรถดำเบิ่งรถดำหน้าเหาะได้เด้อพี่น้อง รถดำหน้าเหาะได้
<laughs> มื้อนั้นก็เห็น เห็นจ้างคนมากำบ่แม่นหว่านได้พึกเอาแหม <laughs> มื้อนี้เจ้าของนาก็เลยมาจมอยู่ว่าเขาบ่ขึ้นเขาบ่เกิด สิได้หว่านใหม่ว่าซั่น แต่แล้วหว่านมาแล้วก็เจอแล้งซะแล้วฝนตกมาหน่อยนึงก็เจอแล้ง เขาบ่เกิดให้
จ้างจ้างขี่เราเมื่อวาน
อืม
เดี๋ยวย้อนขี่เราได้ยังก็ได้
เบิ่งสภาพเอาเลยพี่น้อง ความแห้งแล้งสมบูรณ์แบบ เมื่อวานนี่ก็มาตั้งแต่ลม ตกก็ตกทั้งอื่นพุ่นว่าตกทั้งอำเภอว่าซั่น บางนี้ก็เลยบ้านน้อยดอนคองห่างจากอำเภอประมาณสิบกว่ากิโล ว่าตกที่ทั้งอำเภอพุ่นว่าซั่นว่าทั้งพยัคฆ์พุ่นโอ้ย ทางนี้ก็มีแต่แห้งกับแห้ง
หน้าเหาะแล้วพี่น้อง
เบิ่งสภาพดินก็ฮู้ หยอดไว้รอเบิ่งมันจะคือบ่
ตอนนี้รับรับเหมาทั่วราชอาณาจักรพี่น้อง
อืม
มือละเมาเบาหลาย
ติดต่อได้เด้อพี่น้องเด้อ <laughs> ผู้ใดบ่อยากหว่าน
มือละเมาเท่านั้น
<coughs> ติดต่อไปหยอด ติดบ่แพงดอกเมาหนึ่งว่าซั่น
เมาเล่นๆซื้อเด้อ
เมาหนึ่งนี่หลายปานใดบ่นี่เมาหนึ่งนี่ <laughs> ค่า
ประมาณสองลัง
ค่าโตแพงดอกเมาหนึ่งมัน
ผู้ใดอยากเล่นแนวเล่นไม้ก็มาเล่นซอยกันเด้อ รับร้อยอัตราครับ โดยเฉพาะแม่ห้างยังรับเร็ว บ่ต้องคิดบ่ต้องสัมภาษณ์
ที่บ่ค่อยเรียบ <coughs> ที่เรียบเฮ็ดง่ายอยู่ ที่มันบ่เสมอพี่น้องเอ้ย ไถมีแต่ก้อนใหญ่ๆ สภาพความแห้งแล้งก็ร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม
ฟ้าหลังฝนมาฮอดพี่น้อง ติดแล้วบัดนี้
อืม
ติดแล้วครับ
ว่าแล้วว่า <laughs> จักสิได้ผลบ่ได้ผลดอกพี่น้องให้ลองเฮ็ดเบิ่งก่อน <coughs> วัดดวงเบิ่งปีแรก ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งให้เป็นกำลังแรงใจ สุขภาพแข็งแรงเด้อครับเด้อ หาเงินหาทองก็ได้หลายๆ กลับมาใส่จ่ายบ้านเฮา มีแต่เงินกับเงินเลยใส่อยู่บ้าน
คือสามตัวตรงๆครับ
อืม กัน โอ้จักว่าสิเลขออกตัวใดสิบอกอยู่ดอก อันนี้บ่ฮู้ พ้อกันใหม่เนาะครับเนาะคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ